มาครับ พบกันอีกแล้วนะครับ Siva รถบ้านมือสองนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ Toyota Vigo Prerunner นะครับ ตัวนี้เป็น Vigo Champ นะครับ เครื่อง สองจุดห้าG VN Turbo นะครับผมปี สองพันสิบห้า นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ คันนี้สวยจริงๆครับ ท่านใดหาใช้อยู่นะครับ แวะเข้ามาชมรถได้นะครับ รถสวยเดิมบางพร้อมใช้งาน หน้าตาเดิมไม่มีชนหนักนะครับ ที่สำคัญรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถผู้หญิงใช้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ พวงมาลัย multi function สองข้างนะครับ จอ touch screen เดิมโรงงานนะครับ หน้าตาเดิมไม่มีชนหนัก เครื่องดีมากๆนะครับ เครื่องดีมากๆนะครับ ไมล์เพียงแสนสามนะครับ รถวิ่งไม่เยอะนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะครับ มี airbag คู่นะครับคันนี้นะครับ airbag คู่นะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ ไร้ที่ตินะครับคันนี้ท่านใดหาใช้อยู่นะครับ ผมเปิดราคาเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ปี สองพันสิบห้า ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ หน้าตาเดิมไม่มีชนหนักนะครับน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับ คานหน้าน็อตไม่ขยับไม่เคยไล้นะครับ สวยจริงๆครับคันนี้นะครับนะ อาร์ แอล อยู่ครบนะครับ อาร์ แอล อยู่ครบนะครับนะ ท่านได้หาใช้อยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ รถรับประกันการโอนให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยจริงๆนะครับคันนี้นะครับนะ สวยจริงๆครับ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่สะพานควายกรุงเทพนะครับ หรือจะนัดดูที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายได้นะครับ ได้ทั้งสองที่เลยนะครับ เพราะว่ารถเอาขายอยู่ทั้งสองที่นะครับนะ ดูที่หนองคายก็ได้ ดูที่กรุงเทพก็ได้นะครับ รถสวยๆแบบนี้หายากนะครับนะ ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ เดิมบางทั้งคันนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำนะครับ สวยจริงๆครับคันนี้นะครับ มาดูยังไงก็จบนะครับ มาดูยังไงก็จบ ฝากไว้ด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง ห้า หก เก้า ขอบคุณมากครับ